มี โยม จากฟินแลนด์ พูดถึงเรื่อง ของผู้ที่ มีส่วนร่วมในการสร้างวัดมาด้วยกัน เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะ นี่พอได้ยินแล้วนี่ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม คนดี ถึงได้ เสียชีวิตด้วยในลักษณะแบบนี้ นะน่าจะเสียชีวิตด้วยความสงบอะไรเงี้ยนะ นะ หรือ ให้มันสง่างามกว่านี้สักหน่อยหนึ่งไม่น่าจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ นะ ที่จริงความตายก็ไม่ได้ เซ็นสัญญาบอกเราว่าจะต้องตาย แล้วต้องหล่อต้องสวยอะไรตรงไหนนะ แล้วก็แม้จะตายด้วยอุบัติเหตุก็ไม่ได้ แปลว่าจะจากไปด้วยความสงบไม่ได้นะ เราไม่มีทางรู้เลย นะว่าในขณะนั้นสภาพจิตของเขาเป็นยังไง นะ จากประสบการณ์ของ ผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะ นะ ก็บอกให้รู้ว่าถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่จิตขณะนั้นมันไม่วุ่นวายเลย มันสงบตั้งมั่นรอรับผลที่จะเกิดขึ้นอยู่ นะส่วนคนที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อนก็อาจจะตกอกตกใจหรือหลุดออกไปเลย ไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่เลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นทุก อย่างที่มันเกิดขึ้น กับโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของความพอดีทั้งหมด นะแม้กระทั่งความตายนะ ทำไมต้องตายแบบนี้ทำไมต้องตายเวลานี้ นะนั่นเป็นความพอดีของกรรมของเขาที่เคยกระทำมานะเพราะเราไม่รู้หรอกว่า เราทำอะไรกันมาบ้างนะในแต่ละภพชาติเนี่ยนะ นะ ชาตินี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นคนดีแต่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่รู้ พื้นหลังของเขา คำว่าก่อนหน้านี้อาจจะก่อนหน้านี้ในชาตินี้หรือก่อนหน้านี้ในชาติที่แล้วชาติต่อ หลายก่อนหน้านี้อีกหลายๆชาติเนี่ยเขาทำอะไรมาเราไม่รู้แล้ว ผลแห่งกรรมนั้น มันจะส่งผลเมื่อไหร่นะนี่เราไม่มีทางรู้ นะแล้วก็เชื่อว่าแต่ละคนก็ทำดีมั่งชั่วมั่งอยู่แล้วโดยธรรมชาติ นะอาจจะไม่ได้ทำทางกายก็ทำทางใจ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่กรรมส่งผลแล้วยอมรับมันได้ก็ไม่วุ่นวาย นะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเพราะแต่พวกเราทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ต้องสูญเสียทั้งนั้นอยู่แล้ว นะ ไม่ช้าก็เร็วแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองที่ ว่าเสียชีวิต ด้วยลักษณะอย่างนี้ นะสภาพจิตแบบ แบบไหนก็ไม่รู้เนี่ยเขาจะไปดีหรือเปล่าอันนี้เราบอกไม่ได้ นะเพราะเราไม่รู้ว่าขณะจิตสุดท้ายของเขาเป็นยังไง อย่างโยมอีกท่านหนึ่งอาตมาลืมชื่อนะอ่านมาคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้ ที่ถามมาว่า ฟังเรื่องจิตสุดท้ายของท่านแล้วก็ มีคำถามประเด็นที่ว่า คุณแม่เป็น พระอริยบุคคล อาตมาก็ไม่เข้าใจว่าโยมเอาความมั่นใจที่ไหนมา <laughs> บอกขนาดนั้นนะแต่ว่า ถ้ามั่นใจว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลหรือแม้จะไม่ใช่พระอริยบุคคลแต่เป็นผู้ที่ฝึกฝนตัวเองมาพอสมควรแล้วนะมี นะสติ สัมปชัญญะมั่นคงดีหรือ อย่างน้อยก็ แยก กายแยกใจจากกันได้แล้วเห็นไตรลักษณ์มาแล้วเนี่ยนะอาตมาเชื่อว่า นะคนประเภทนี้ นะเวลาที่ อยู่ในวิถีจิตสุดท้ายอาตมาไม่อยากจะเรียกว่าจิตสุดท้ายนะ ถ้าเรียกให้มันถูกต้องอย่างคือวิถีจิตสุดท้าย ที่เรียกว่ามรณวิถีเนี่ย ยังไงสติสัมปชัญญะก็เข้ามาคอยควบคุมดูแลอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้ว มันอย่าไปกังวล ถ้ามั่นใจว่าคุณแม่พระยาบุคคลจริงๆอะทำว่ากังวลกับเรานี่ดีกว่านะว่าเราได้ นะเตรียมพร้อมเพื่อที่ อย่างน้อยก็ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยบุคคลอยู่หรือเปล่า นะ คือถ้าเราหมั่นเจริญสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆแล้วเนี่ย นะเราจะสามารถพิสูจน์ทราบด้วยตนเองนะเวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยสติสัมปชัญญะไม่ทิ้งเราหรอก นะจะคอย ระมัดระวังป้องกัน ให้กับเราอยู่แล้วอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้น นะ มันคำถามที่คำถามเข้ามานะส่วนมากก็วนเวียนวนเวียน นะอยู่ในเรื่องเดิมๆนะ ก็คือการที่บางครั้งเราไม่ยอมรับ ความเป็นไตรลักษณ์ หนึ่งนมนีน่าถามมาว่าเดิน จงกรมนั่งสมาธิสองสามชั่วโมงทำไมจิตไม่สงบ ไม่สงบลึกเนี่ยนะ ก็สมาธิเองมันก็ไม่เที่ยงนะจะเอาอะไรกับมัน นะ บางครั้งเมื่อเหตุปัจจัยพร้อมเขาก็ลงไปเป็นฌานได้ หรือเป็นอัปปนาสมาธิได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเหตุปัจจัยไม่พร้อมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปลึกอย่างนั้นมีสติสัมปชัญญะต่อเนื่องเนืองๆอยู่พอแล้ว หรือต่อให้ไม่มี สมาธิอะไรเลยฟุ้งซ่านวุ่นวายมีความคิดอะไรอยู่ นะ แต่ถ้ารู้อยู่ได้นะรู้ว่าฟุ้งรู้ว่าคิดอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้น อย่าไปคาดหวังกะเกณฑ์ว่า สภาวะต้องเป็นยังไงมันเป็นยังไงก็ยอมรับความจริง ที่มันกำลังปรากฏเกิดขึ้นในขณะนั้นพอแล้ว นะ ไม่คาดหวังวุ่นวายอะไรกับมัน มันเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไป ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันถูกต้อง นะก็คือ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ สม่ำเสมอ นะถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ผลจะเป็นยังไงก็เรื่องของผล ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเรามีหน้าที่สร้างเหตุก็สร้างกันไป นะ นั้นทุกครั้งที่เราได้ มีความเพียรในการรู้สึกตัวอยู่เนี่ยมันช่วยให้ นะ เป็นปัญญาเนี่ยเขาทำงาน นะที่จะขัดเกลา อาสวะกิเลสที่มันหมักดองอยู่ในสันดานเรามาเนิ่นนานเนี่ยให้มันเบาบางลงไปเรื่อยๆเองไม่ใช่หน้าที่ของใคร นะเป็นเรื่องของปัญญาที่เขาจะทำงานของเขาโดยธรรมชาติอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเราเองก็ค่อยๆนะฝึกฝนตัวเองไป นะจะอยู่ในสถานการณ์ไหนจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ก็อย่าทิ้งสติสัมปชัญญะแค่นั้นแหละ นะ มันในการเจริญภาวนาหรือการเจริญกรรมฐานการเจริญสติแล้วแล้วแต่จะเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะ นะมันเป็นเหตุให้เกิดการขัดเกลาภายใน นะ แล้วเราจะค่อยกระจ่างขึ้นมาเอง นะมันจะอ๋อขึ้นมาเรื่อยๆเองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะ เวลาเราปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยเราจะได้ยินคำพูดที่แสดงออกถึง นะมานะทิฏฐินะของตนเอง ยิ่งใครที่ปฏิบัติแล้วมีสมาธิลึกซึ้ง มีสภาวะพิสดารเนี่ยนะฮะก็มักจะมีความรู้สึกว่าเราเก่งเราแน่กันทั้งนั้น นะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยสักระยะหนึ่งนะพอพ้นจากภาวะตัวนั้นไปเจอ ไตรลักษณ์ทำงานแล้วเนี่ยนะเจออนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาแล้วทีเนี้ยไอ้ความรู้สึกว่า นะ ตัวเองเก่งตัวเองยิ่งใหญ่อะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะค่อยหายไปเอง นะตัวมันจะเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆ นะ แรกๆก็ตัวใหญ่หน่อย ฝึกไปฝึกไปตัวมันเล็กลงจะรู้สึกในใจอย่างนั้นนะ ที่ว่าเก่งที่ว่าแน่ไม่รู้หายไปไหนหมดไม่ได้รู้สึกว่า ไม่เก่งไม่แน่อะไรสักเรื่องเลย เอ๊ะทำไมเรายิ่งปฏิบัติยิ่งแย่ทำไมมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ไอ้นั่นก็ไม่ น่าสนใจนี่ก็ไม่น่าเอาน่ามีน่าเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะรู้สึกเงี้ยนะ มากขึ้นมากขึ้น ตัวตนมันเล็กลง จนกระทั่งตัวตนหายไปเลย นะไอ้ความรู้สึกว่ามีตัวตนนะเพราะว่าตัวตนนี่จริงก็ไม่เคยมีอยู่แล้ว นะไอ้ความรู้สึกว่ามีตัวตนก็จะค่อยเบาเบาบางลงไปเล็กลงไปเลยจนกระทั่งมันหายไป นะความรู้สึกที่ต้องไปเทียบเคียง อะไรกับใครมันก็ หายไปด้วย นะอันนี้คือเรื่องที่ มันจะเกิดขึ้นกับนักภาวนาทั้งหลายเนี่ยนะ นะว่าในเรื่องที่ จะต้องมานั่งเศร้าโศกเสียใจเวลาคนนั้นเป็นป่วยคนนี้ตายอะไรแต่มาเรื่องขี้ประติ๋ว นะไอ้ที่คนมันทุกข์มากที่สุดก็ทุกข์เพราะ ตัวกูของกูทั้งนั้นน่ะนะ ตัวคนอื่นของคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยสักเท่าไหร่หรอกนะอาจจะมีทุกข์บ้างสะเทือนใจอยู่บ้างก็ไม่มากนัก นะแต่ถ้าเกิดกับตัวเองนี่แหละ นะถ้ามันรู้สึกว่าเออ เวลาอะไรเกิดขึ้นกับตัวกูอะไรที่มันเกิดขึ้นกับของกูซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแล้วเรารู้สึกเป็นปกติอยู่ได้เนี่ยอันนี้ถือว่าเจ๋งจริง นะ ตอนนี้เอานั่งแล้วมันปวดขาปวดหลังปวดเอวอะไรกันแล้วแต่ แล้วจิตไม่เป็นทุกข์ไปกับมันน่ะ นะ ปล่อยให้ทุกขเวทนาทางกายมันทำงานไป นะแต่ทุกขเวทนาทางใจไม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่า เจ๋ง นะเก่งจริงเป็นอย่างนั้น นะเพราะนั้นค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปแล้วเราจะค่อยแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นมานะ ยิ่งถ้าเจอสภาวะอะไรพิสดารแปลกๆนี่นะเวลาเราปฏิบัติ เอ๊ะทำไมจิตเป็นอย่างนี้ทำไมกายเป็นอย่างนี้เราตั้งคำถามมันไม่จบหรอกมันคืออะไรมันคืออะไรกันอยู่นั่นแหละ ตอบแล้วตอบอีกก็ถามล่ำไรกันอยู่อย่างนั้นไม่จบ มันจะคืออะไรก็ช่างหัวมันแค่นั้นเอง มันเหมือนเราไปเดินเล่นแล้วก็ไปเห็นโน่นเห็นนี่ ใบไม้ร่วง เห็นเห็ดมันงอกขึ้นมานะเห็นแมลงกำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ก็มานั่งถามว่ามันคืออะไรมันคืออะไร เมื่อไหร่มันจะจบ นะ ถามยังไงมันก็ไม่จบต่อให้มีคำตอบมันก็มีเรื่องสงสัยอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย นะที่อยู่รอบตัวของเราเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอสภาวะอะไรนี่เลิกถามสักที นะ เลิกสงสัยถามได้แต่ว่าเลิกสงสัยสักที เอ๊ะมันอะไรเอ๊ะมันอะไรอะไรก็ช่างหัวมัน ก็รู้ตามความเป็นจริงว่ามันกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่แค่นั้นเองย้ำแล้วย้ำอีกบอกให้รู้ตามความเป็นจริงรู้ตามความเป็นจริง นะเพราะอะไรเพราะว่าความสงสัยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกเป็นล้านล้านครั้งไม่จบไม่สิ้น นะถ้ามัวแต่หาคำตอบอยู่ใครก็จะมานั่งตอบได้ทั้งวี่วันทุกวี่ทุกวันอะไรได้ขนาดนั้น นะ ยังมีอะไรมากมายในโลกนี้ที่เรายังไม่รู้จักอีกเยอะแยะมหาศาลจักรวาลนี้เป็นยังไง นะทำไมจักรวาลถึงเป็นอย่างนี้ทำไมต้องมีแรงดึงดูดทำไม นะพระอาทิตย์ถึงมา ถึงโคจรแบบนี้ทำไมโลกต้องไม่โคจรรอบดวงอาทิตย์ถามมันให้ตายก็ไม่จบนะคำตอบทฤษฎีนี้ว่าอย่างนี้ทฤษฎีโน้นว่าอย่างโน้น นะทะเลาะกันอยู่อย่างนั้น นะไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นเลิกวุ่นวายกับความสงสัย นะ เอ๊ะมันคืออะไรอ๋อรู้ว่ามันสงสัยวางทันที นะในคำถามไม่เป็นสาระทั้งหลายเนี่ยมันจะค่อยๆหายไป จากใจของเรา เอ๊ะมันคืออะไรก็รู้ว่าอ๋อจิตมันสงสัยจบละ ส่วนมันจะคืออะไรก็ช่างหัวมัน เพราะไอ้สิ่งที่เราเห็นหรือที่ปรากฏกับ จิตในขณะที่ จิตเป็นสมาธินี่ ตอบยังไงก็ตอบไม่สิ้นสุดนะฮะ มันเหมือนคำถามประเภท ไก่กับไข่นะนะอันไหนเกิดก่อนกันนะนะ ตอบยังไงมันก็ไม่จบทะเลาะแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นเลิก ร่ำไรกับความสงสัยอะไรทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับใจของเรา นะ เอ๊ะทำไมมันมีแสงเกิดขึ้นเอ๊ะทำไมมันไปเห็นภาพอย่างง้นอย่างนี้ ถามเพื่ออะไร นะไม่มีประโยชน์อะไรเลยต่อให้ได้คำตอบก็ไม่ได้ มีประโยชน์อะไรเพราะอะไร นะเดี๋ยวมันก็มีของใหม่เกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวันเวลาจิตเป็นสมาธิเดี๋ยวไอ้นั่นโผล่อีกแล้วเดี๋ยวไอ้นี่โผล่อีกแล้ว ถามล่ำไรกันอยู่อย่างนั้น มันเสียเวลาชีวิตไปเปล่า มันย้อนกลับมาดูความสงสัยในจิตของตัวเอง ทำไมเป็นอย่างนี้ นะไม่ต้องเลิกตั้งคำถาม เอ๊ะจิตสงสัยอีกแล้วรู้ว่าไปที่จิตทันทีเลย ไอ้ตัววิจิกิจฉาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นนิวรณ์อย่างหนึ่งที่เข้ามารบกวนใจ นะขัดขวางไม่ให้ ใจหรือจิตของเราเนี่ยไปรู้ไปเห็นสภาวะตามความเป็นจริงก็แค่นั้นเอง พระเจ้าถึงย้ำแล้วย้ำอีกในเรื่องของวิจิกิจฉาเนี่ยว่าให้ข้าม พ้นความสงสัยไม่ใช่ให้ไปหาคำตอบ ให้ข้ามพ้นความสงสัยนะสงสัยก็ รู้ว่าสงสัยแล้วทิ้งมันไปเลยไม่ต้องไปสนใจลำไรไปหาคำตอบมันเสียเวลา นะ พอคันนุ่นหน่อยก็จะถามอีกแล้วเอ๊ะทำไมมันเจ็บจี๊ดๆตรงนี้ทำไมมันปวดตรงนั้นใครจะไปนั่งตอบได้หวัดไหว นะมันจะเป็นอะไรกับช่างหัวมัน นะแค่นั้นเองรู้ว่าสงสัยจบละ นะถ้าเราปรับใจอย่างนี้ได้ก็จะไม่วุ่นวายนะการภาวนาก็จะราบเรียบราบรื่น นะไม่งั้นก็จะ มานั่งค้นหาคำตอบมันอยู่ไม่จบไม่สิ้นแค่นั้นเอง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน